ขยันเดินเนาะแคทฟูด โอ๊ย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 อะไร
วันนี้ผู้เข้ารอบ 10คนสุดท้ายต้องแสดงความ
กาน้ำร้อนออกอีกแล้วกาน้ำร้อน
สามารถพิเศษค่ะ
หมายเลขอะไรครับ
ผู้เข้ารอบ10คนสุดท้ายต้องแสดงความสามารถพิเศษ
85 อ้าวกาน้ำร้อนจ้าเนี่ยไปเจิมตรงไหนมาเนี่ย
เพื่อคัดเข้าไปเหลือรอบ5 คนสุดท้ายตอบคำถามค่ะ
ไปเจิมตรงนู้นมาเหรอโอ้โหได้กาน้ำร้อนเลยไหมล่ะโอ้ดวงดีเนี่ยต้องใครอยากได้ของรางวัลใหญ่ต้องไปเจิมหน้าก่อนนะ ฮะ โอ้โหสุดยอดเลยเนี่ยเห็นไหมดวงดีได้กาน้ำร้อนไปแล้วนะ เบอร์อะไรครับ11 11รับของครับโอเค แอดมินถ่ายไม่ได้หยุดเลยว่ะ
หมายเลขต่อไปค่ะหมายเลข
โอ้ได้เก้าอี้น้อยด้วยนะ
24ค่ะ